เขาบอกแกว่าอยู่คนโดนแล้วนะเอาเสียตีเลย
มานี่มาลูก
มาอยู่กับตากับยายกับน้อง
ญาติพี่น้องเด้อ
เออมาอยู่กับญาติพี่น้องแล้ว เอ้ย
อ่ะ
สวยค่ะคนสวย
เออ
ป้านั่งนี่ป้าหัวเข่าไม่ดี
นะ ไหนไหนน้ำ
ผิวแปลน้ำมาหยาดน้ำ
น้ำขวด
อ่ะนี่ไว้ยกมือพนม
เดี๋ยวเราก็หยาดลงนี่เลยลงขึ้นเลยเด้อสามแม่ธรณีเลยล่ะกัน
อืมอืม
แล้วก็หยาดนะ
เดี๋ยวก็หยาด
อืม
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข อายน้ำนะ
อ๋อ
อามอยู่คอนโดหลัง
มันจับมือกันจับมือต่อกันน้องเพลงจับมือพี่ฟิว
ยะถาวาลิวะหาปุราปาริปุเรนติสังคันลังเอวะ
เทหมดเลยเด้อ
โตติตังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสัพปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เธอเทหมดแล้วไม่เอาไว้ยาแนว
กล้องเขา กล้องนั่ง
จัดหมดไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราฟังเดี๋ยว เราต้นมานานเดี๋ยว
เอาอะไรมาลองใส่ไอ้นี่หน่อยนะ
กล้วย
เหรอ
กะละมังถังแตก
เออไม่ลองใส่ฟัง
เจอกัน
กะละมังเข่าหมา
ทำคอนโดให้ยายน้อย ตัดขวดดิ
อะไรแต่
นั่นแหละคือใส่ถุง
นี้
ไม่มีมันมันข้างบนมันเป็น คือ เป็นแท่นเฉยๆเป็นตรงนี้เป็นแท่นหมดเลยแล้ว
มีหรอก
แล้วแค่กระดูกอยู่แค่ตรงนี้ใส่ใส่ได้จนเต็มมันนี้เลย
ขึ้นมาตรงนี้เลย
เออ
ขึ้นมาจนสุดนี่เลยนะ ข้างล่างตรงนี้ อ่อนไปเยอะแล้วก็ ตาต่อยตาเบิ้ม มาใส่พร้อมกัน
อาร์ตี้วันนั้นเราเอาตี้มาใส่จำได้ป่ะ
ตาตี
แต่เปียกเหรอ
เปียกเปียกก็อยู่นี่เนาะ
นี่หมดละ
มีแค่เจเนาแหละพอได้อยู่นี่
ยายเนากับยายวาด
เจว่าเจเนาพอได้อยู่
จะรู้ยายวาดจะอยู่ในใต้ดิน
เจว่าก็ฝังดินอยู่โคกอยู่บ้านนั่นแหละอยู่บ้าน
อยู่บ้านเขา ยาแนว